สวัสดีครับ มื้อนี้มาแกงเห็ดปวกเด้อครับ พี่น้อง นี่ครับ แกงเห็ดปวกได้ไปเก็บมาได้หม้อหนึ่งนี่แหละครับ แกงเห็ดปวก <coughs> เครื่องปรุงก็มีปลาแดก ผงชูรส เครื่องปรุงครับ น้ำปลา ปรุงเข้าไปครับ เห็ดปวกกำลังแกงหม้อใหญ่หนึ่งครับ นี่ครับ เห็ดปวก เบิ่งครับ ซีมก่อนเด้อครับผม โอ้ แซ่บสุดยอดครับ สุดยอด สุดยอด
ไปเก็บมาแต่ไสล่ะหั่น
โอ้ย ไปพ้อในป่ายางนี่แหล้ว
โอ้ ได้กินเห็ดปวกเลยเนาะ
เห็ดปวกตามธรรมชาติเนาะ เกิดตามธรรมชาติบ้านเฮา
แม่นบ่
อาหารอีสานบ้านเฮาครับ
ใส่หยังแน่ล่ะ
หอยใส่ปลาแดก ผงชูรส น้ำปลา ครบสูตรแล้วครับผม
แซ่บนัวบ่ หรือเค็มล่ะหั่นคือเหล่แท้
แซ่บนัว นี่แหละครับ ได้การ